โอ้ยพี่น้อง ถือปลาดุกครับผม ตัวยังสวย โอ้ย ดิ่นบ่แห้งครับผม ของใหญ่ครับของใหญ่ของใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งนี่ ของใหญ่ครับผม โอ้โห โอ้ยวานบ่ถือพี่น้อง ปลาเข็งครับ มาแล้ว หนึ่งแต้ม มี พี่น้องครับ โฟมจมมิดครับผม ปลาเข่ามุนเอเล่อยู่พุ่น โอ้โห พุ่นอ่ะ โอ้ยเสียขาดเลย ไอ้เหี้ย โฟมขาดเลยครับผม สวัสดีครับผมพี่น้อง นี่ครับ เบ็ดโฟม มาแล้ว มาล้างแค้นหมายนี่โดยเฉพาะเลยครับ เบ็ดขั้นเก่ามาครับ ว่าหลายๆครับ ยอมเลย เที่ยวล่าสุดมาใส่กับโปรแหลมนะครับคลิปย้อนกลับไปประมาณ สองคลิป ก็หลายๆครับ พี่น้อง หางว่าได้โตครับ ทั้งหลุดทั้งขาด ก็เลยว่าสิเอาเบ็ดโฟมมาจัดการมันมึงครับ มันเป็นจังไง เบ็ดโฟมมาสามสิบ เบ็ดคันมายีบหาหลังครับ เอาเบ็ดคันมาเพื่อซื่อๆเลย ใจนี่ตั้งใจว่าใส่ เบ็ดโฟมเลยล่ะ ว่ามัน น้อยโพดเบ็ดโฟมผม เบ็ดโฟมบ่หลายครับ บ่ได้เฮ็ดไว้ บ่ได้เฮ็ดไว้หลายครับเบ็ดโฟม เฮ็ดไว้ประมาณสี่สิบหลัง วันนี้นับมั่งแล้วมันก็เหลืออยู่ประมาณสามสิบ ว้าฮ้อน เฮ็ดตะเวนเลยพี่น้อง หาโมงแลงเลยครับนี่ ออกมา เบิ่งแดดเอาโลด ขี้เดือนครับผม นี่ครับ ไปกันแค่นี้แหละที่ปลาไหลหลายๆ แล้วก็อ้อมมานี่ ไปลุยครับผม โอ้ยฮ้อนครับพี่น้อง ใส่อ้อมไปพุ่น กลับมาหม้องนี้ครับ ฮ้อน แดดห้าโมงแลงจะไหนมาฮ้อนแต่ ห้าสิบหลังครับ ทั้งเบ็ดโฟมทั้ง เบ็ดคัน เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งมื้ออื่นอ้น มื้อแลงครับผม คือบ่คือจังไดกะ ลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้อง พามายามครับมื้อแลง ฮ้อน เข้าบ้านก่อน สวัสดีตอน ทุ่มกว่าๆครับพี่น้องครับ พาพี่น้องพยายามเบ็ดตะเวนจังหน่อย เพราะว่าอย่างตีเพราะว่าต้อง เขาต้องได้ไป ไต่กบต่อครับ จากใส่เบ็ดแล้ว อู้ยหอยถือตัวนี้ เบ็ดโฟม ถือขึ้นหลุดได้ปลาหน่อยวะ ทุ่มหนึ่งบ่ทันมืดอยู่พี่น้อง เยี่ยมหมด ปลาเข็งหน่อยแท้ โอ้โหเหมือน ตกหลุม สายบ่ตึงครับบ่มึงครับ มึงหลังตะสายตึงๆ เขียนหลังนี้ โอ้ยเงี้ยหมด ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวถือเดี๋ยวผมไทยมึงครับ วานบ่ถือครับ ปลาตัวแรกเขา โอ้ยกินเลือดเถอะเนาะ นี่ครับผม เตรียมแรกปลาคอ ยามยากเบ็ดโฟมนี่ โอ้ย นี่ว่าห้อยหลุดด้วยนี่ อืมพี่น้องมึง ที่หลุดตะเวนเด้ ห้อยหลุดอีหลีครับ อืม โอ้ยพี่น้อง ถือปลาดุกครับผม ตัวยังสวย โอ้ย ดิ่นบ่แห้งครับผม มึง มันจมน้ำอยู่ ท้องคือไข่ครับเลย มึงครับ มาแล้ว ของแท้ แจ๋ว เกือบตายครับ จมน้ำ เบ็ดคันเหรอบานนี่ เหยื่อยัง โอ้ปลาดุกบดินเลยพี่น้อง จมน้ำมั้งหัน ปลาดุกกับปลาคอครับ อ่าเมื่อย ต่อไปก็เป็นการ ขี่รถจับกบครับผมมัน ลากกบต่อ นี่แหละครับสาเหตุที่มาตะเวน เพื่อสิว่าได้เขาบ้านดึกครับ ได้กบ ใส่เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆ ไปครับพี่น้อง ลุยต่อ ปลาเดี๋ยวสอง เดี๋ยวค่อยมาลุ้นมื้ออื่นเช้า ตัวที่สามครับพี่น้อง กบบ่ค่อยหลายมื้อนี้ ฝนบ่ตก ตัวเดี๋ยวตัวใหญ่อยู่ครับ สามตัว ไป เรียนไปอีกจักน้อยห้าได้เพิ่มเพิ่มอีกครับ อุ้ย ตัวเล็กๆอีกหนึ่งตัว ตัวใหญ่โดดลงน้ำก่อนเลยตัวน้อยครับ เสียดาย ดัดจักหน่อย อึบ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 อื้อหือ ตัวสวยครับผม อือหือ โอ้มันนี่กบแค่อีหลีพี่น้อง จับย่างยากครับ ของใหญ่ครับของใหญ่ของใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งนี่ ของใหญ่ครับผม โอ้โห เฮ้ย มันนี่หยัง ปลาดิ อู้ปลา ขออนุญาต เบิ่งพี่น้อง หลายตัวแล้ว จังก็ใส่เบ็ดกบอีกครับ เมื่อรถ จับเอาเสื้อ โอ้ปลาตายแล้วพี่น้องครับ ทั้งสองตัวเลย กบได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เดี๋ยวกบเก้าตัวครับผมบักใหญ่ กบบ่ค่อยขึ้นมานั่งอยู่เทิงถนนครับเพราะว่า ฝนบ่ตกหลายมื้อหรอ ถ้ามีฝนตกน้ำมีน้ำขังตามถนนยังสิกบสิมักขึ้นมาครับ นี่ผมก็มาไต่ต่อกันหลายมื้อแล้วน้ำก็บ่มีเลยมันนี่แห้งเลยครับ กบก็ห่างๆหรอแต่ว่าก็พอได้กินอยู่เดี๋ยวกบเก้าตัว อืม ปลาสองไป มื้อเช้าพยายามเบ็ดน้ำกันครับ ตุนต่อยามมื้อเช้า <laughs> เอาซื้อย่างพี่น้องช่วงนี้ สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้อง ตีห้าครึ่งครับ ได้เวลามา กู้เบ็ดเฮา ตั้งใจมาใส่ปลาไหลไม่ได้ปลาไหลจักตัวครับ เมื่อคืนได้สอง ไม่หยัง โอ้ย โอ้ยขาด ดึงค่อยๆดึงไหม เปียกเก่าเหรอ เงียหมดพี่น้อง ปลาไหลหายไปใส่หมด มีหลังจุ่มจากหลังอรวด มีแต่ห้อยปลาหน่อยดึง โอ้ ไปครับ หลังได้ถือแล้วไทยเมืองพี่น้อง เมื่อเบ็ดขั้นมาใครแต่กินดีครับ ปลาไหล เอาแล้วพี่น้อง ปลาเขา เป็นห้อยเลยครับ อยู่บ่ เอา ห้อยพันซื่อๆ โอ้ย บ่ถือ หลังนี้จมครับผม นี่ โอ้ยมึง พันอีกเหรอ โอ้ย โอ้อยู่ครับผม มึงมันพันเบ็ด มันหมุนเบ็ดครับ หมุนเบ็ดเข่าจนว่า บ่อยู่เสยอ่ะ มันเงือจัดเลยพี่น้องครับ มึง เอีย แรงใส่เบ็ดคันหรอก ไหมไหม โอ้ยมันบ่ถือพี่น้อง ปลาเข็งครับ มาแล้ว หนึ่งแต้ม ตัวงามอยู่ครับ ปลาเข็งก็ยังดี บรรยากาศไปน้ำ เฮ้ยปลาไหลไม่ได้กินเลยพี่น้อง โอ้ มี พี่น้องครับ โฟมจมมิดครับผม ปลาเข่ามุนเอเล่อยู่พุ่น โอ้โห พุ่นน่ะ โอ้ยเสียขาดเลย ไอ้เหี้ย โฟมขาดเลยครับผม โอ้พี่เห็นอยู่ เห็นเสียกอยู่ ไหนล่ะ นี่ครับเสียเขา มันกอเข่าเพิ่น โอ้ยว่าบ่อยู่เด้อ อุ้ยอยู่ อุ้ยบักไหลยักษ์ พี่น้อง มึง อืด เอ้ย บักไหลยักษ์ครับผม เสียขาดเลย อ๋อสมพอโฟมมันจมคักจมเนี่ย พี่น้องมึงเอารถ ปืด มือตัวปลาไหลตัวนี้ โอ้โห สุดๆครับผม หนักตึงครับ โฟมขาดเลย <laughs> เรียบร้อย เจอนี้ เจอเบ็ดโฟม บอกแล้ว สี่ใช่ไหม ฮึ คือดิน คือดินครับ อุ้ยปลาไหลอีกแล้ว โอ้โห ดิ้นมาหันผมเตะ ผมเตะใหม่ครับ โอ้โหต่อเนื่องได้สองหลังซ้อน ของพี่น้อง ตาย เรียบร้อย คุ้มค่าแล้วพี่น้องได้พัดเพชรแล้ว สองเตี่ยพอเลย บักไง เฮ้เฮ้ ขึ้นกับหมานกบ อึบ หลังสุดท้ายเลยครับนี่เบ็ดโฟม ต่อไปก็เป็นเบ็ดคันครับ อุ้ยหนักตึงๆครับพี่น้อง โอ้ นี่อย่างดิน ปลาบ่ แม่น หมดแดงหลายหลายอยู่นี่ อู้นั่นหมื่น ที่แล้วพี่น้องครับ <laughs> อีกหัว หมดแดงกันหลาย ใส่กันยาก <coughs> ขั้นที่ใดบ่ดุนกันเมือง ไม่ยังแล้วนี่ โอ้ยทำนี่ก็กินขี้เดียนได้ เมืองพี่น้องตัวปลา เอาทิ้ม ไอ้ยะหลังนี่ไหม โค้งคักเถอะ โอ้ยบ่อยู่หรอกครับ เมืองพี่น้อง ปลาไหลตัวนี่ นั่นสิ บ่อยู่ครับ เอายากอยู่ดอกปลาไหลถ้าว่ามันเบ็ดโฟม เบ็ดขาดครับพี่น้องโอ้ย มึง เบ็ดขาดครับปลาไหลอีกแล้วครับนี่ หมุนจนเบ็ดขาดนี่ หมดแดงก้อยครับ เต็มหัวเลยหมุดมาว่าหัน โอ้ย ขาดดีแท้เบ็ด ไปเด็กหลายอยู่ มันจะเบ็ดคันครับ เป็นมุนมุน หลังนี่ โอ้ยห้อยหลุดอีกแล้วครับ เมืองพี่น้องมันพัน เป็นมุนมุนอยู่ไหม หลุดไหล เดี๋ยวเอาไว้ค่อยมาใส่มันไหมครับ จัก โดนๆก่อนไม้นี่ นี่ครับผมเหมือน เบ็ดหมด อื้ออื้ออื้อ มือน หลังสุดท้าย หมดครับผม สรุปผลงานครับพี่น้องสามแต้มปลาไหลสอง โอ้ปลาไหลว่ามันได้น้อยเลยพี่น้องครับมึงเบ็ดจมมิดเลย โอ้เบ็ดขาดเลยเนาะ โฟมขาดเลยอ่ะ ถ้าบ่ตายก็สิบ่ได้โตครับเพราะว่าโฟมขาดแล้ว ปลาเข็งตัวหนึ่ง เมื่อคืนได้กบ เก้าตัวแล้ววะครับ ใส่กบฝนว่าตกหลายกบก็บ่ออกเด้อพี่น้อง ต้องรอให้ฝนตกอีก กบยังไงสิมานั่งน้ำขางถนนครับ ถ้าอากาศ ฝนบ่ตกเลยนี่แห้งๆนี่ มันสิอยู่น้ำไฮนาครับถ้ามีฝนตกมันสิขึ้นมาอยู่ตามถนนเท่ากับไล่จับเอา เมื่อคืนก็ได้สอง อ่ะประสบความสำเร็จครับผม เอาเบ็ดโฟมมาตามหาปลาไหลใหญ่โดยเฉพาะเลย หลังจากที่มันหลุด กันแท้นี่ โอ้ยหลุดจะว่าจากโตคลิปก้อนหน้านี่แหละที่ผมมาใส่กับโปรแหลม ถือห้อยถือเต็มเลยครับแต่ว่าบ่ได้ครับ บ่ได้แต่ปลาไหลยังบ่เศร้าสองตัว ในอยู่ไฮนี่ แล้วก็ไฮนี่ตัวหนึ่งขาดนี่โอ้ยหลายหลังครับทั้งหลุดทั้งขาดทั้งหลุดมือ คลิปนั้น ย้อนไปเบิ่งได้พี่น้องครับ เอาจังใดก็ขอบคุณพี่น้องที่ เข้ามาติดตามเลยก็เข้ามาให้กำลังใจครับฝากไว้แน่ครับช่องน้อยๆคนอีสานบ้านเฮาพี่น้องช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับ เดี๋ยวนี้เอาไปผัดเผ็ดแล้วครับบักใหญ่ยักษ์ ต้องบอกว่าบักใหญ่ยักษ์เลยครับปลาไหลตัวนี้โอ้ยใหญ่แฮง พี่น้อง พอดีแล้วครับ กับแกมพอดี <laughs> ไปเจอกันด้วยคลิปหน้าพี่น้องลากันไปกับบรรยากาศอีสานบ้านเฮา อาทิหกโมงเช้าแล้วล่ะตอนนี้ เขากำลังงามกำลังเริ่มใส่ปุ๋ยครับ น้ำมาเร็วเฮ็ดให้มีปลาปีนี้ โอ้ยสุดยอด